ไปเรียน Liverpool แรกๆนี่สำเนียงเขาฉันก็บ่ชินนะ อาศัยโทรชวนเพื่อนฝรั่งไปดื่มตลอดนะ
Shall we go out tonight, Peter? คืนนี้ไปเที่ยวกันปะ
สิ่งที่เพื่อนตอบดับฝันฉันเลย
Sorry, mate, I can't. I have no money.
ขอโทษนะเพื่อน ไปไม่ได้จริงๆ แต่ประโยคหลัง ฉันฟังบ่ออกอีหลี
Sorry ว่าไงนะ I'm skint, you know.
ฉันเคยท่องนะสแลงอังกฤษนะ skint no money ไม่มีเงิน ฉันเพิ่งรู้ว่าเงินน่ะเขาออกเสียงว่า
Money.
แต่เรื่องนี้ฉันก็ช่วยเขาบ่ได้นะ เพื่อน offer ต่อ
You can come to my place if you want.
ฉันพอเข้าใจนะ come to my place เนี่ย คือมาที่บ้านฉันได้นะ If you want ฉันฉันบ่เข้าใจอีหลี แต่ไปบ้านได้นี่ ก็บ่ขัดนะ
Good idea then. ก็เป็นไอเดียที่ดีเนอะ
สำเนียงฉันก็ไปกับเขาแล้วล่ะ
I've got a bottle of Jack Daniels.
นี่ก็มีบางอย่างขวดหนึ่ง แต่มันคืออีหยังนะบ่กรึมนี่ชีวิตมันยากให้ฉันสองถึงสามแก้วเถอะนะ ประหนึ่งว่าเจ้าของภาษาน่ะ